มันวิ่งเร็วๆกว่านี้ไม่ได้หรอ เฮ้ยกล่อง
อุ้ยใครยิงกูวะไอ้เหี้ย
ไอ้ไว้มันมันอะไรไว้เต็มเลยเต็มเลย
เฮ้ยตัวเฮียอะไรวะน่ะ
มาแล้วเต้เต้หลังไอ้เต้หลังไอ้เต้หลังโอ้ยเยอะมาก
โอ้ยเจเจกูโดนเจเจเจช่วยด้วยเจเจเจ
ไอ้เต้เต้ถอยเต้ถอย
ไว้ก็ไม่ตายแล้วทำไงดีวะ
ไอ้เต้ฮิวไอ้เต้ฮิวโอ้ยช่วยด้วยช่วย
ไอ้เต้เต็มยาไอ้เต้เต็มยา
เจ
เฮ้ยเจโดน
ด้วย
เจ
แจ็คเกอร์เจโดนแจ็คเกอร์
นี่ยากูยากูยากูเพื่อนยากูยากู
เฮ้ยกูว่ากูว่าเก็บไว้ฮิวดีกว่าวะกูว่าเก็บไว้ฮิวดีกว่าวะ
มันมีฮิวจนสายอันนะเว้ยมึงลองใช้ไปก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจช่วยด้วยเจเจอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย มึงโดนอะไรใครทำอะไรมึงอะ
มึงเล่นระดับไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปลาปลาไฟปลาไฟ
เต้กูช่วยมึงเองเต้กูช่วยมึงเองไอ้เจมึงจะปาไฟทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยคมคมไอ้ไว้ไว้
มันไม่โดน
โดนมันโดนมันโดนเพื่อนมันโดนเพื่อน
มันโดนกู
เฮียโดนโดน
เฮ้ยไว้ไว้กูจะตายแล้วไว้กูโดนไฟร้อนร้อนมาก
เจเจมึงจะปาไฟหาแม่มึงไงต่อ
อ๋อ มาช่วยบอลก่อนบอลจะตายแล้ว
ไอ้ไว้ไว้มีที่ชุบไว้มีที่ชุบไว้ไอ้ไว้มันมันแจ็คกี้ไว้แจ็คกี้หลังหลังมึงอะ
อ๋อเออว่า
แดกกูเลยไอ้เหี้ยแจ็คกี้เหี้ยนี่จะแม่
ไหนวะ
อุ้ยแทงมาไอ้เหี้ยหนีดิไอ้เจ๊
เออเออไปช่วยบอลก่อนไปช่วยบอลก่อน
กูยิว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 โอ้ยมันมาด้วยแต่กู ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ช่วยบอลก่อนช่วยบอลก่อน
เหี้ยเราโคตรกากเลยโดน
อยู่เฮ้ยเฮ้ยจริงมันมัน
ไอ้เหี้ยโดนดูอีกแล้ว สวยสวยกูตื่นแล้วกูตื่นแล้วไปกูตื่นแล้ว
ตื่นตื่นตื่นโอ๊
เฮ้ยเจหลังมึงเจ
ย
เฮ้ยกูเพิ่งลุกเองไอ้เหี้ย
มาดิ มาเร็วมาเพื่อนมาเร็วเพื่อน
โอ้ยเย็ดแม่ไอ้เหี้ยแทงมันตีกูได้ไอ้สัตว์ช่วยกูบ้างดิ
เอ้ยกูหิวก่อนกูหิวก่อนไว้กูหิวก่อนแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยกูตาย
อุ้ย
จะแพ้
ไอ้ใบเฮีย
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียโคตรโหดอะตามกูละเพื่อนกูเดินเอง โอ้ยกูยิงหัวใครวะเฮีย
ไอ้เหี้ยยิงหัวไอ้เหี้ยเจครึ่งหลอดเลยเหี้ยกูกดเปิดเพลงแม่งเลยเดี๋ยวรอเหี้ยอะไรอ่ะ
แนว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 แต่แนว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 
เฮ้ยเราต้องไปตอน
เฮ้ยหลังมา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 
ไปหลังหลังเพียบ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 
เฮ้ยหลังมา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 ไอ้เหี้ยมันตกแรงจังวะ
บัมบัมบัม
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้สัตว์
ไอเจโดนไอเจโดนไอเจโดนเจโดน
โอ้ยเฮียมันโคตรแรงเลย มึงอะไรวะ
ไม่รู้ว่าแรงเพราะตกหรือแรงเพราะกูยิงไอเจ
ไอ้เต้ไฟไฟอยู่ฝั่งซ้ายเต้ มึงต้องอ้อมมาฝั่งซ้ายอ่ะ
เฮ้ยลุมยิงต้องลุมยิงมันต้องลุมยิงมันต้องลุมยิงมัน
เฮ้ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 เดี๋ยวควายกระจอกกระจอก
โอ้ยยัดแม่งกูโดนตบเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูติดบักบักเออ ไอ้เจโดนดึง
ไปด้วย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเต้ขมนะเอ้ยเต้แจ็คกี้
เจ๊
ไหนวะ
โอ้ยกูโดนกูโดน
มันโดดโดนกูแล้วนี่ไงล่าไหนวะเฮ้ยกูโดนตัวอะไรยิงกูวะ
มันก็ทำอะไรกูวะ
โอ้ยมันมืด
เฮ้ยเฮียกระโดดดึงเจโดนดึงเจโดนดึง
เฮ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยแม็กหมดอุ้ย
อุ้ย
ฉีดวาก้าวาก้าวาก้า
อุ้ยอุ้ยไหวมาตามกูละไป
ไอ้เหี้ยตัว ตัวกูเดินอย่างช้า
อุ้ยแจ็คกี้ โอ้ยกูโดนดูกูโดนดูไปช่วย
เดี๋ยวมันไม่ตายทีวะไอ้เหี้ยโอ้ยกูโดนตบ
เอาเว้ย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 ลงลงศูนย์อยู่ลงศูนย์อยู่
เฮ้ยกูโดนตบโอ้ยเหลือสองโอ้ยหนีเร็ว
เฮ้ยตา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 ย
หนีเร็วไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย โอ้ยกูโดนตีแดงไอ้
ไปโดน hunter ไปโดน hunter ช่วยไปช่วยไป
เลือดแต่ละคนเนี่ยเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
เฮ้ยกูช่วยเพื่อนอยู่กูช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่
เต้หลังเข้า
เฮ้ยแทงมาไอ้เต้เร็วถอยเร็วเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
โอ้เพียบเลยไปเพียบเลย
โอ้ยกูน็อกอีกแล้วไอ้
ไอ้กูขึ้นเครื่องบินแล้วกูขึ้นเครื่องบินแล้ว
ไอ้ไบ ไอ้ไบเชื่อกูไอ้ไบเชื่อกูมึงยอมตายเลยไบ
เจขึ้นเครื่องบินเจขึ้นเครื่องบินเจขึ้นเครื่องบินเจนี่
เฮ้ยเพื่อนชุบกูเพื่อนชุบกู
มามาไว้ด้วย
โอ้
เจนี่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  เจนี่
ช่วยกูด้วย
เจนี่
ช่วยกูด้วย
ต้องค่อยๆยิงแล้ววะต้องค่อยๆโอ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยเจเดินผ่านกูโอ้โหเลือดหาย
ขาเจ๊เคยเหี้ย
โอ้ยเฮียเลือดหายไปสี่สิบเฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
แม่ เหี้ยเจโดนนัว
ไปกูตาย กูตายแล้วเพื่อน
ไอเจโดนนัวกูมาช่วยแล้วเพื่อน
ช่วยเจช่วยเจ
ไอ้เหี้ยในตึกนี้มันมี
เหี้ยเจ
hunter ได้ไงวะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยเหี้ยเจล้มแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยขวานโคตรแรงอ่ะขวานกูฟันทีเดียวเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
กูมาช่วยไป
เฮียอะไรทำอะไรเพื่อนกูโอ้
เรียบร้อยตายเลย
กูมาช่วยไป
โหโห
เหี้ยยัดแม่
ไอ้กูตกไอ้เหี้ยกูระเบิดกูตกไปแล้ว
กูต้องไปฮิวแล้วเพื่อน
อ๋อไอ้เต้อยู่นี่
มันมันปิวออกไปข้างนอกไอ้เหี้ยโอ้ย
เอ้ย
เอาเพื่อนกูไปละ
ไอเจมาแล้วไอเจไปแล้ว
เฮ้ยกูตายเลยไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มึงเล่นระดับเหี้ยอะไรเนี่ย
ยากสุดไป
ครับ
พ่อมึงมาตีแรงจังวะ
โคตรแรงโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเต้ร้อน
เฮ้ยเจ๊ช่วยด้วยเจ๊เจ๊
ไล่แม่งดีสัตว์เฮ้ย
ไปเปิดเปิดลิฟต์เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์ไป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 
เปิด เปิดเล็บแล้วไม่มีคนโอ้ยยันแม่ลูซี่ลูซี่
นี่อูซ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 ี่
อุ้ยร้อน
โอ้ยต้องไปทางไหนเนี่ย
ไปไงอะไอ้เหี้ย
ไปคม
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยวิ่งผ่านหน้ากูไปในสัตว์
เราทำเฮียที่นี่
โอ้ยโคตรนัวเลยเหี้ยเต้ล้มไปเลย
ใครเลือดน้อยสุดไอ้เต้เลือดน้อยสุดมามึงเอาฮิวไอ้เต้ก็ได้ นำเต้นำเลยเรื่อยเยอะสุดนำเลยนำเลยอย่าให้บอลตาม
ไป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  ไปไปกูต้องนำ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 
ไปทางไหนอะมันทางตันแล้วอะทางนี้แหละถูกแล้วไอ้เต้เราต้องเราต้องผ่านไปเว้ย
แม่จ๋าคงไม่รอด
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามกูมาเจ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
โอ้ย Charger เฮียช่วยด้วย
กูบอกเลย
โอ้ยลุกลุกแต่ละทีจะตายเลยไม่ทำอะไรเลย
ระเบิดติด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 
เฮ้ยไปเก็บไว้ไปเก็บไปเก็บมาไปเก็บมาไปเก็บมา
on ping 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 เฮ้ยใครใครใครโดนดูดนะ
มีป่ะโอ้ย เฮ้ย
โอ้ยกูล้มกูล้ม มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยยายากูได้ยากูขอยากูขอยา
ไปไปไปนำนำเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าทางทางรอดแล้ววิ่งเลยวิ่งเลย
เอาเดี๋ยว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  ข้างหน้ารอดแล้วไว้ข้างหน้า
แจกแล้วมาละมาละ
โอ้ยกูล้มกูล้มกูล้ม
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันเยอะกันไปโอ้
ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูอะมึงทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูอะกูมาช่วยแล้วพระเอก
ไอ้ไม้วิ่งตายแล้ววิ่งตายจบไปนะ
พระเอกมาแล้ว
เฮ้ยเราเราเคลียร์ก่อนเลยเคลียร์ก่อนเลยก่อนไป
เออเราอยู่เอาอยู่ที่ไปยิงกันแล้วกัน
อุ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยเจสัตว์จะแม่ไม่ทันเล่นไปไหนกูเหลือหกสิบเลย
เออ แม่งแรงจริง
ลูกลูกซอยเจแรงว่ะ
โอ้ยเฮียแม่งยิงยากจังวะไอสัตว์ปืนมันเนี่ย
แรงแต่กระสุนมันโคตรน้อยเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเฮ้ยไปไปไป
ไอ้กูมาช่วยแล้วไอ้กูมาช่วยมา
เหี้ยเต้จะตายเลยไอ้เหี้ย เต้มึงตาย
เออ เออ
นี่ยังไม่ทันออกจากหน้าฐานเลยไอ้เต้ฝนหลอด
เลยเดี๋ยวค่อยฮิวเดี๋ยวค่อยฮิวตอนล้ม
ไอ้เต้เดี๋ยวรอชุบเบารอชุบเบารอชุบ
เออเดี๋ยวรอชุบเอา
โอเคโอเคเราช่วยเรา
รอชุบ
เดี๋ยวชุบค่อยฮิ
ช่วยช่วยช่วย
ไปเรื่อยๆรอชุบไปเรื่อยรอชุบไปเรื่อย
วชุบค่อยฮิว ได้ได้ได้สวยสวยได้สวย
โอ้ย
อุ้ย
อ่ะ
ใครยิงกูล้มมาได้
โอ้ยลูกซอง
รอชุบ
ลูกซองมันแรงจริงวะ
รอชุบ
กูหันไปกูหันจะจะจะยิงซอมบี้ไปยิงเหี้ยใบนัดเดียวล้มเลยโอ้ยช่วยได้ไหม
โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวมา โอ้ยคนรัวเลย ไอ้เหี้ยมันมาเต็มเลยกูต้องปาระเบิดติดติดแล้ว ติดติดแล้วมาเต้ติดติดแล้วชุบเร็ว โอ้ยมันลอยมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้บาฮันเตอร์ไปโอ้ยไอ้ใบกูโดน
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยตาจะแม่
ทำไมปืนมันกากจังวะยิง
ไปช่วยด้วยไป
ยิงตัวเฮียเลยไม่ตายเลยวะปืนโคตรควายเลย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่กระสุนไฟกูผิด
ว่าเราไม่ ว่าเราไม่ได้หมดปกติวะ
ยากเกินไม่ไหวยิงกันเองจะตายห่ากันหมดแล้ว
ไอ้กูมีระเบิดกูมีระเบิดน้ำน้ำมะเชงมีน้ำมะเชง
ไปดูกูไปดูกูไป เฮ้ยไปช่วยด้วยไป
เฮ้ยผี เฮ้ยหนีแล้ว
อ๋อกูตายเลยเฮีย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้ผีเหี้ยเอ้ยแจ็คกี้
you wish wish wish
โอ้เย็นแม่
อ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตึงมากตอนนี้เราตึงมาก
เออมันต้องอย่างนี้เดี๋ยววะตีทีละหนึ่งอย่างเงี้ย ว่ามันกำลังหนุก
โอ
ป่าแม่งเลยเฮีย
้ ยโอ้ยมันเยอะมาแล้วเยอะมาแล้ว
ไอ้เจ Boomer
เยอะมาแล้ว ไอ้เหี้ยมาทุกคนเป็นกูดังขนาดนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันนัวจังไว้สัตว์เอ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
Boomer ไอ้เจ เฮียอะไรเฮียตายไป
ไหนวะเมื่อกี้มัน
ล้าว
มันมีเสียงคนร้องไห้ไหมกูว่าวิชไม่อยู่อะเว้ย
อือหือล้าวไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้โหม เจ๊หลัง
เหี้ย เออ
อะไรทำทำเฮ้ยนี่ไงนี่ไงกูเจอมันแล้ว
ไหนวะ เฮ้ยเจอจริงเจอ
มาแล้ว
มัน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 มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยช่วยด้ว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 ย
โดดไปดิ
เออเออ
ว่าแม่งอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยด้วยไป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 เดี๋ยวระวังหลังระวังหลังเพื่อนมันวิ่งไปหา
อะไร กูอย่างไร
แตกไปดิ
มึงแล้ว
ก็แตกไปดิ ก็แตกไปดิหลังเข้าก็แตกไปดิ
เฮ้ยอย่าอย่าโอ้ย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 อย่าอย่าอมไหมอย่าอมกินก่อน
โอ้โห โอ้ยมันมาอีกแล้วไอ้เต้
โอ้
โอ้ยร้อนนี่ร้อน
โอ้ยโอ้ย
ยเฮ้ยมีด
เฮียคุณนายเฮียจีนเป็นคุณนาย
ไอ้เชี่ยมีดมีดแบบฮาล์ฟไลท์เนี่ยเอาไปเดี๋ยวจะไปดูดิ
ไหนวะ เคาน์เตอร์ นี่มึงดูเพื่อนเราเดี๋ยวมึงดูมึงดูมึงเลือกเพื่อนเราเลย
เร็วยังไม่
โอ้ยไอ้เต้หลัง
เจ๊หลังเจ๊หลัง โอ้ยกูปิวเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ดูไอ้เหี้ยอะไรเลย โอ้เลยเหี้ยสกาโคตร
ไอ้เหี้ยทนายไม่ยิง
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนดึงช่วยด้วย
อะไรอะไรโอ้โหไปเหี้ยไว้อยู่ไกลอยู่ไหนวะ
ไปกูยิงอยู่ไหมโอ้ยโอ้ย เยอะมาก
เอ้ยไว้กูกูไม่มัน
ช่วยกูด้วย
เฮ้
โอ
ย้สร้างความเสียหายไม่ใช่สร้างความเสียหายต้องเป็นรับความเสียหายนะดูทรงละ
ไอ้เหี้ยโดนตีนไอ้เหี้ย
มาถึงปุ๊บโดนคนแรกเลย โอ้ยยิงเต็มหลังที่ไปเลย โอ้ยไปกูโดนดึงไปไปช่วยด้วยไป
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
กูกัด
ข้างหน้าข้างหน้าไปเลยข้างหน้าไปเลยเฮ้ย
ลิ้นกัดลิ้นแม่งเลยเหี้ยอุ้ย
โอ้มากโอ้มากเฮ้ย
เฮ้ยกูโดนกูโดนเฮ้ยเฮ้ย
ทำเฮียอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์ฮะ โอ้ยใครปาไฟไว้เฮีย
เราต้องไปหารถคันนี้แล้วเราต้องขับรถคันนี้ออกไปอ่ะ
โอ้ยเจโดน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 ขี่คอ
อ่า
ไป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 
อ่า อ่า อ่า
ช่วยอยู่เจช่วยอยู่ช่วยอยู่ เอาอะไรเหี้ยเจรอดได้ไงวะน่ะ
ไอ้เหี้ยกูรอดแบบเป๊ะ
เฮียมันเกิดอะไรตรงกูเต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ย
ๆได้ปิดสัญญาณไฟเร็ว
กูพยายามอยู่เจแต่มันเยอะมาก มันเยอะเกินไป
เฮ้ยมันให้กูลงมาไหนนะเต้
เฮ้ย เฮ้ยคนโดน smoke คนโดน smoke คนโดน
เฮ้
smoke คนโดน
ย
smoke
กูเจอแล้ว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 
เฮ้ยเฮียนั่น ไอ้เฮียมัน hunter นี่หว่า
ไอ้เต้กูเจอแล้วเต้
อะไรโดนกูตบไปดิโดนกูตบไปดิ
จะเอาว่าเราผีร้องอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้านี่เลยข้างหน้าเลยมันวิ่ง้มาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาแล ว มันวิ่งมาแล้ว
ไอ้กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยแม่งแดงมาเลย
โอ้คม
มันวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ย
ไปไหนแล้วอยู่ข้างล่างเหรอ
โอ้เชี่ยอยู่ข้างล่างเลยเต้มันขึ้นมาแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างช่วยกันยิงเอ้ย
โอ้ชิต ตาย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 
ยังไอ้เหี้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเฮียเพื่อนกูโดนดึง
เฮ้ย
เออ
<laughs> อย่าไปใช้นะเฮียมีเคาน์เตอร์เนี่ยแม่งโคตรสั้นอ่ะฟันกว่าจะโดนเนี่ย
Got it.
โอ้ยใครดึงถัง
เดี๋ยวกูขึ้นไปโยนถังไม้เดี๋ยวกูขึ้นไปโยนถังไม้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงยิงถังน้ำมันไปแล้วไอ้เหี้ย
เอ้าแล้วมัน เอ้าไอ้เหี้ยถังมันเป็นถังนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวกูกำลัง
เฮ้ยมันโยนไม่ลงว่ะเหี้ย
กูกำลังกูกำลังลำเลียงอยู่กำลังลำเลียงอยู่ลำนึง
เฮ้ยมันโยนไม่ลงอ่ะเพื่อนเอ้าไอ้ถังระเบิดไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
<coughs> มันน่าจะเกิดใหม่
หาใหม่ไว้หาใหม่
หลบไป
ดาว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 
อีเจหลบไป ไปไป Boomer
ไปมาเร็วดิถังเอามาถังมา
ตาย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 กูสเปรย์แบบเคาน์เตอร์เฮ้ยเฮียมใครอะเอาคือเฮ้ยช่วยด้วยไหนวะไว้ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
โอ้ยแทงแทงแทงมา อุ้ยใครปาไฟไว้เหี้ย โอ้ยเจ๊ไอ้สัตว์
เฮียกูเริ่มหลงทางแล้วไปทำไงดีวะ
ไปเต้
แต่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 อ๋อ
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ๊ตัวฟิวเลย
รอดแล้วปะเนี่ยเชื่อรอดแล้ววะสเปรย์แบบเคาน์เตอร์สเปรย์ transfer สเปรย์
โอ้ดิฟดิฟ
แห
transfer
ดิฟ
ม
แหม
นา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 
โอ้ดิฟดิ แหม โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยกูว่าเล่นยากมันกว่า